สวัสดีครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
อ่ามาจากอำเภอเออมื้อนี้เฮาสิมาพบปะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ่า เอช ไอ วี
ค่ะ
หรือว่าที่เฮาเอิ้นว่าโรคเอดส์นะครับมื้อนี้พี่เพิ่นนะครับย่อมที่จะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานบอกต่อนะครับ
เอค่ะ จ้า
เกี่ยวกับผู้ที่เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคแบบนี้
จ้า
กินแล้วมันมันดีจังใดเนาะมื้อนี้เฮามาบ้านโน่น
โพใต้
โนนโพใต้
โน่นโพใต้นะครับอำเภอเดชอุดม
จังหวัด
จังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับ อันนี้คือคือพี่ณะนะครับพี่ณะที่เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ พี่ครับ แล้วก็ก่อนที่จะทานตัวนี้ครับ มีปัญหาเป็นแบบใดครับ เป็นจังใดเนี่ยครับก่อนก่อนที่จะกินนะครับ
อันแรก
ก่อนที่จะกินนี่
เมื่อยค่ะ เมื่อยไอ
เมื่อยไอ
อ่า จะมีหันใจแบบติดติดฝืดๆในลำคอเฮามีเสลดสยังนะ
ครับ
มันก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
ระบบอันที่
ระบบ
หัวใจเฮานี่ก็เออหายใจอิหยัง
ระบบหายใจ ระบบการเต้นของหัวใจนี่ก็บ่ดีบ่ครับ
แม่นค่ะดีดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
อ๋อคือหลังจากกินแล้วมันก็สิดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
กิน ดีขึ้นมาเรื่อยๆระบบระบบขับถ่ายนี่ก็ก็ดีแต่กี้มันบ่
ครับ แล้วก่อนกินตะกี้ผิวพรรณเป็นจั่งใดแหน่
ระบาย ดำ
ดำ
หน้านี่
เหี่ยว
ดำเหี่ยว
หน้าเหี่ยว
นี่ตัวนี้มันเป็น
เป็นตุบเอ่อเป็นตุ่มเป็นอิหยังบ่ครับเมื่อก่อนนี่
เป็นที่เป็นว่าแบบ มันก็เป็น
มันใหม่
ห่างๆ
อ๋อ
มันเป็นใหม่ใหม่
น้อยๆนะ มันบ่เพีย
แห้งเข้า
มันแห้งมันดำ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็แม่ก็เอาอันทานำนะ
ดีขึ้นเนาะ
ทา
อ๋อ ก็คือเอาเอาตัวอินคาออยล์ตัวนี้เนาะไอ้ทาน้ำเนาะ
จ้า ทาหน้านำทานำ
ครับทาหน้าน้ำตอนนี้คือหน้าจากเมื่อก่อนนี่ดำคล้ำหลายซุมื้อนี้ก็
ร่างกายนี่ แม่น
เริ่มกระจ่างใสเนาะสดใสขึ้นมีออร่าขึ้น
จ้า จ้า
แล้วก็มีเหือมีแฮงขึ้นแม่นบ่ครับ
มีเหือมีแรงอะ
อืม
แต่กี้ย่างไปไสสิร่างกายอ่อนเพลียเมื่อยนะ
อ๋อครับ
จ้ะ
ครับเฮ็ดงานอิหยังก็บ่ได้ก็เมื่อยแม่นบ่สมัยแต่กี้น่ะแม่นบ่
แม่น สมัยแต่กี้เดี๋ยวนี้ไปได้
โอ้ซุมื้อนี้
รดสวนได้
เที่ยวเขาแต่โรงพยาบาลแต่
น่า
เที่ยวเข้าแต่โรงบาล
กี้บ่แม่นบ่
อื
จ้ะ
เขาแต่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เข้าละ
ม เอา ลองบอกเป็นวิทยาทานกับคนที่อั่นป่วยเป็นโรคบอกนี่นะครับ
ผู้ใดที่เป็น โรคที่แม่เว้าที่มานี่ก็ให้ลองกินเบิ่งเด้อจะสุขภาพมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะบอกต่อไปนะ มีดีขึ้น เป็นโรคหัวใจหยังก็มีบ่มีเมื่อยมีเพลีย กินข้าวได้
ครับ ครับ
ภูมิก็ดี ภูมิเป็นพันกว่าค่ะ ปกส่ำคนปกติจ้ะ
อืม
ไปตรวจมาแล้ว
เพิ่มขึ้นเป็นพันแล้วว่าซั่นเถาะไป
ค่ะ ค่ะ
ครับบอกง่ายๆว่าคันคันบ่พ้อตัวนี้คันบ่พ้อตัวนี้ย้านไปแล้วแม่นบ่นี่
แต่กี้ภูมิต่ำแต่บ่ได้ทันได้ไปบ่บ่ทันได้ไปหาหมออีกบ่ได้ขอภูมิมาให้นางนี่ลงให้เบิ่งบ่ทันได้ไปอีกสิไปสิไปขอนำเพิ่นอยู่หมอที่
<coughs> บ่ อ๋อครับ
ซี ดีโฟร์น่ะเออซี
ค่า ซีดีโฟร์เพิ่นเพิ่ม
ดี โฟร์ มันเพิ่มขึ้น
อืม
ส่ำส่ำคนปกติ
จากแค่ยี่สิบเพิ่นว่า
เออแต่กี้ยี่สิบ
บ่
ตอนนี้เป็นพันแล้ว
ยี่สิบ ตอนตอนที่เป็นทีแรกนั่น
กินจักเดือนครับจั่งขึ้นฮอดพันนี่ครับ
กิน สามอาทิตย์
สามอาทิตย์
เบิดขวดหนึ่ง
โอ้โห
จ้ะ
ค่า ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเป็นพันเลยจากยี่สิบ
พันสำพนปกติเลย
อื
หมอเพิ่นว่าไปกินอาหารเสริมหยังมาล่ะยาย
มสุดยอด เออ
ยายกินข้าวนอนพักผ่อนพักผ่อน
อืม
หมอเขาบอกเขาก็ยกมือให้เขาก็ว่า แต่ยาอั่นบำรุงเลือดนี่ยายยายหมอเพิ่นว่าให้กินแต่ยาวิตามินแกแต่ว่าไปโรงพยาบาลอุบลนี่จักสิวางได้บ่
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เพลียก็เหนื่อยๆก็บ่เหนื่อยก็บ่เหนื่อยก็บ่เหนื่อยหั่น
เออ
เออสิเว้า
บอกง่ายๆว่าไปไส
จ้ะ
สิเว้าให้ฟังเด้ออันการเจ็บท้องนี่หยอดลงหยดหนึ่งมีแฮงเด้อ
มาไสครับ อืม
เมื่อคืนนี่ก็คือกัน
เว้าเว้าง่ายๆว่าเราปวดท้องอยู่นี่แล้วกินตัวนี้ลงไปนี่มันมันหายเลยจั่งซี้บ่
เออหยอดลงก็ กินน้ำลงนี่โอ้ยสำบาย
อืม
จะมาบอกกับยา <laughs> แต่ว่าแตะกี้โอ้ยยายนี่โอ้ยเพิ่นเฮ็ดบ้านเพิ่นอันนี้
ค่ะ
อืมก็อยากอยากฝากไว้เนาะค่ะฝากไว้ทุก
บ่คนไทยว่า ทุกๆคนนะคะผู้ใดที่เป็นโรคซุมื้อนี้โรคแนวนี้มันว่ามัน
ๆคนนะคะ เป็นโรค เป็นโรคเอดส์เนาะค่ะ
เป็นโรคเอดส์แต่ว่าซำ
เออฝาก
โรคเป็นโรคเบาหวานแล้วล่ะเดี๋ยวนี้คนโอ้ยเต็มที่โรงพยาบาลนะ
อา เพราะว่ากินแล้วดีขึ้นเนาะค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
ดีใจบ่
ดีใจ
แข็งแรงขึ้นเนาะ
แข็งแรงขึ้น
ยิ้มบ่ตกแล้วเพิ่น
<laughs>
จักสิ
ถ้าหยังก็อยากท้าตัวคนเนาะ
แต่กี้เขาซาว่าหยัง
อา
แต่กี้เขาซาว่าหยัง
เขาว่าเราสิตายเขาว่าแต่เวียงเฮือนจังสิตายเขาว่า
สิได้อยู่ สิได้อยู่บ่น้อเรือนใหม่ติ
แม่น
บัดนี้สิได้อยู่ ปลูกจักสิบหลังก็ได้อยู่เด้อเนี่ยเนาะ
ว่าง่ายซะลูกยังเขาประกันให้
อ๋อ
แนมเบิ่งแล้ววะ
เออเขาแนวเบิ่งแล้ว
แต่นี่ว่า สุดยอดบ่ค่ะคุณแม่
สุดยอดจ้ะ
อินคาออยล์ของเราเนาะ สุดยอดเนาะโอ๊ย
สุดยอดจ้ะ
สุดยอดนะคะ
สุดยอด
ยายนั่นบ่อยู่บ่
ค่ะ
ยายเหย้าเพิ่งเอาไปสอบปอ